สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ Scottish Open 2023 ณ Meadowbank Sports Centre เมือง Edinburgh ประเทศ Scotland แชมป์เก่าปี 2022 แกรี่วิลสัน เอาชนะโจโอคอนเนอร์ 9-2 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม จัดทำเงินรางวัลแชมป์ 80,000 ปอนด์ รองแชมป์ 35,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ วันที่ 12 ธันวาคม 2566 รอบ 64 คน ใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม ซันเดอร์สันแลม เอาชนะเฉายู่เผิง 4-1 เฟรม ซันเดอร์สันแลมผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเลียมเกแฮมกับเบนเมอร์เทนส์ หลิวฮองยูเอาชนะแซคชัวตี้ 4-0 เฟรม หลิวฮองยูผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างหลิวเห่าเทียนกับแจ็คสันเพจ หลิวเห่าเทียนเอาชนะแจ็คสันเพจ 4-0 เฟรม หลิวเห่าเทียนผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับหลิวฮองยู ติงจิ้นฮุยเอาชนะเจนสันเคนดิก 4-1 เฟรม ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเลียมไฮฟิลด์กับทอมฟอร์ด ปางจุนสือเอาชนะชูสี 4-1 เฟรม ปางจุนสือผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับแอนโทนีแม็กกิล หมูปากน้ำ นพพล แสงคำ เอาชนะลูคัสเคเกอร์ 4-1 เฟรม หมูปากน้ำแทงเบรก 126 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 139 หมูปากน้ำผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไอพิซิงชาดากับอาลีคาเตอร์ ลิกกี้วอร์เดนเอาชนะอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ 4-3 เฟรม ลิกกี้วอร์เดนแทงเบรก 112 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 357 ลิกกี้วอร์เดนผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินกับเหอกัวเฉียง ลูก้าเบเซลเอาชนะเจมส์เคฮิล 4-3 เฟรม ลูก้าเบเซลแทงเบรก 127 133 แต้ม เป็น century break ครั้งที่ 209 ลูก้าเบเซลผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์ตินโอโดเนลกับเจมี่คลาร์ก ช้างอันดาเอาชนะจัดทำ 4-2 เฟรม ช้างอันดาผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจูเลียนเลกเลิร์ดกับสีเจียฮุย อาลีคาเตอร์เอาชนะไอพิซิงชาดา 4-3 เฟรม อาลีคาเตอร์ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับหมูปากน้ำนพพลแสงคำ ทอมฟอร์ดเอาชนะเลียมไฮฟิลด์ 4-2 เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับติงจิ้นฮุย มาร์ติน โอดอนเนลเอาชนะเจมี่คลาร์ก 4-2 เฟรม มาร์ติน โอดอนเนลผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับลูก้าเบเซล แอชลีย์ คาร์ตี้เอาชนะไลอันเดย์ 4-3 เฟรม แอชลีย์ คาร์ตี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างแดเนียล เวลส์กับโรลี่ทอร์ แอรอนฮิลเอาชนะแจ็คลิซอสกี้ 4-1 เฟรม แอรอนฮิลผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างควิดคิวเฮาส์นัสวินเพชรมาลัยกุลกับสจวตบิงแฮม จอห์นฮิกกินเอาชนะเหอก้วยเฉียง 4-1 เฟรม จอห์นฮิกกินผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับริกกี้วอลเดน จิมมี่ไวท์เอาชนะจิมมี่โรเบสัน 4-3 เฟรม จิมมี่ไวท์ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างเจมี่โจนส์กับโดมินิกเดล เลียมเกแฮมเอาชนะเบนเมอร์เทนส์ 4-2 เฟรม เลียมเกแฮมผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับแซนเดอร์สันแลม มาร์คเซลบี้เอาชนะแมทธิวสตีเวน 4-3 เฟรม มาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับแมทธิวเซล ผู้ชนะผ่านเข้ารอบ 32 คนรับเงินรางวัล 4,500 ปอนด์หรือประมาณ 189,000 บาท ส่วนผู้แพ้ตกรอบ 64 คนรับเงินรางวัล 3,000 ปอนด์หรือประมาณ 126,000 บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 143 แต้ม แจ็คลิซอสกี้ในนัดที่เอาชนะโมฮัมเหม็ดอิบราฮิม 4-0 เฟรมรอบ 128 คน ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ 13 ธันวาคม 2566 รอบ 64 คน เวลา 5 โมงเย็น F1 Thepchaiya Un-Nooh พบคริสเวกิน ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 4 ครั้งคริสเวกินชนะ 1 ครั้ง F1 ชนะ 3 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland 2022 รอบ 128 คน F1 ชนะ 4-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา F1 ลงแข่ง 25 นัด ชนะ 15 แพ้ 8 เสมอ 2 ครั้งคริสเวกินลงแข่ง 33 นัด ชนะ 20 แพ้ 11 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว F1 มีสถิติการเจอกันที่ดีกว่า แต่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาสูสีกันมาก ชนิดที่วันไหนใครพลาดเยอะ วันนั้นได้กลับบ้านเร็ว เวลา 4 ทุ่มควิดคิวเฮาส์มนัสวิน เพชรมาลัยกุล พบสจวตบิงแฮม ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยพบกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาควิดคิวเฮาส์ลงแข่ง 15 นัด ชนะ 7 แพ้ 8 ครั้ง สจวตบิงแฮมลงแข่ง 20 นัด ชนะ 10 แพ้ 9 เสมอ 1 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว แม้ว่าจะยังไม่เคยพบกัน แต่สจวตบิงแฮมมีผลงานในรอบปีที่ผ่านมาดีกว่าเล็กน้อย แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นของสจวตบิงแฮมทำให้มีปัญหาด้านสายตา การมองเหลี่ยมอาจจะมีความผิดพลาด ถ้าควิดคิวเฮาส์รอดักจังหวะ 2 เก็บตก เก็บแต้ม เก็บเกมให้ได้ โอกาสชนะจะมีค่อนข้างสูง เวลาตี 2รอบ32 คน หมูปากน้ำ Noppon Saengkham พบอาลีคาเตอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 1 ครั้ง หมูปากน้ำเป็นฝ่ายชนะ โดยเจอกันในรายการ UK Championship 2021 รอบ 64 คน หมูปากน้ำชนะ 6-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมูปากน้ำลงแข่ง 32 นัด ชนะ 20 แพ้ 9 เสมอ 3 ครั้ง อาลีคาเตอร์ลงแข่ง 38 นัด ชนะ 26 แพ้ 10 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว หมูปากน้ำมีสถิติการเจอกันที่ดีกว่า แต่อาลีคาเตอร์มีผลงานในรอบปีที่ผ่านมาดีกว่าเล็กน้อย หมูปากน้ำต้องรักษามาตรฐานการแทง โดยแทงพลาดให้น้อยที่สุด ล้อเสียบจังหวะ 2 รับรองได้สอยกัปตันอาลีกลับบ้านแน่นอน ตั้งแต่รอบ 64 คนจะแบ่งเป็น 2 สาย สายบนรอบ 64 คน แกรี่วินสันพบซิงซี่ฮาว โจโอคอนเนอร์พบสกอตโดนัลสัน แดเนียลเวลส์พบทอชวนลอง โดยผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับแอชลีย์คาร์ตี้ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบคริสเวกิน หยวนซี่จุนพบแซมไคกี้ ล็อบบี้วิลเลียมส์พบเดวิดกิลเบิร์ต จอร์แดนบาวพบไคเลนวินสัน เจมี่โจนส์พบโดมินิกเดล โดยผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับจิมมี่ไวท์ มาร์คเดวิสพบแอนดิวฮิกกินสัน โดยผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับโจอยู่หลง ควิดคิวเฮาส์มนัสวินเพชรมาลัยกุลพบสจวตบิงแฮม โดยผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับอารอนฮิล จูเลียนเล็กเลิศพบสีเจียฮุย โดยผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับชางอันดา สายล่างรอบ 32 คน เลียมเกแฮมพบแซนเดอร์สันแลม ปางจุนสือพบแอนโทนีแม็กกิล Noppon Saengkham พบอาลีคาร์เตอร์ แมทธิวเซลพบมาร์คเซลบี้ หลิวฮองยูพบหลิวเฮาเทียน จอห์นฮิกกินพบลิกกี้วอลเดน ทอมฟอร์ดพบติงจินฮุย มาร์ตินโอดาเนลพบลูก้าเบเซล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ